ถ้าท่านตั้งใจฟังธรรมเทศนา ที่อธิบายมาเมื่อวันพระที่แล้ว อธิบายถึงเรื่องธรรมะ ที่เรียกว่าภาวนาประทาน คือพูดถึงเรื่องความเพียรดีๆนี่แหละ แต่ว่าเพียรในทางพุทธศาสนา คือในทางธรรมะ ไม่ได้เพียรประกอบกิจการงานอย่างอื่นอย่างไร เพียรทำความดีให้มันเกิดมีขึ้น ยังเรียกว่าเจริญ ที่เรียกว่าความเพียรสี่อย่าง ท่านกะเกณฑ์ไว้มีหลัก เป็น เครื่องวัดเครื่องหมาย ในการทำคุณงามความดีคือสร้างความดีขึ้นนั้น ความเป็นจริงหากว่า ตกลงเราสร้างคุณงามความดีแล้ว ถึงจะไม่มีหลักเกณฑ์เป็นเครื่องวัดเครื่องหมาย มันก็ได้อยู่หรอก แต่ที่เป็นเครื่องวัดเครื่องหมายน่ะมัน หนักแน่นมั่นคงดีกว่า คือว่าถ้าหากว่าผิดแผกจาก เครื่องวัดเครื่องหมายสี่ประการนี้ ก็เรียกว่าผิดจากหลักธรรม ถ้าหากเรามีเครื่องวัดเครื่องหมาย ไว้แล้วเราทำถูกต้องหรือไม่ถูก เราก็รู้ได้ ดังนั้นท่านจึงตั้งหลักเกณฑ์ไว้ เป็นเครื่องวัดเครื่องหมายของการสร้างคุณงามความดีที่เรียกว่าประทาน คือความเพียร เพียรในการสร้างความดีให้เจริญมีขึ้น ที่อธิบายมาในวันพระที่แล้วไป วันนี้จะอธิบายข้อที่สอง คือประหารประทาน เมื่อเพียรสร้างคุณงามความดีขึ้นแล้ว คือสร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดขึ้นมาแล้ว ให้เพียรละความชั่วกัน ศาสนาพุทธ ไม่มีการล้างบาปเหมือนกับศาสนาคริสเตียน ศาสนาคริสเตียนศาสนาฝรั่งเขา ทำชั่วแล้วมีการล้าง ให้บาทหลวงเขาล้างให้ ส่วนในทางศาสนาพุทธนั้นไม่มีการล้าง มีการละ เราเป็นคน ทำชั่วเราละด้วยตนเอง ละชั่วด้วยตนเอง ท่านตั้งหลักความเพียรที่ประการที่ว่าไว้ตะกี้เนี่ย มีเพียรเจริญความดีให้เกิดขึ้นแล้วก็เพียรละความชั่ว เพียร ละความชั่ว แล้วก็รักษาไม่ความชั่วนั้นเกิดขึ้นมาอีก เพียร เจริญคุณงามความดีให้มีขึ้นแล้วก็รักษาความดีนั้นไว้ เพียรละความชั่วแล้วก็รักษาความชั่วไม่ให้เกิดขึ้นอีก มีสี่อย่าง ไม่ใช่เป็นการล้างบาป แต่เป็นการละแล้วให้รักษาไว้ เหมือนกับเราปลูกพืชผลสิ่งใดขึ้นในไร่ในเรือกสวนในนาของตน เมื่อเราถากถางหรือถักจุดเผา ให้ราบเรียบดีแล้ว ก็ปลูกพืชผลลงไปในนั้น และจำเป็นจะต้องรักษา โดยการทำรั้วทำราว รักษาไม่ให้สัตว์เข้าไปกิน และเหยียบย่ำ จึงจะได้รับผล ไม่ใช่ปลูกแล้วทอดทิ้ง แล้วปลูกแล้วทอดทิ้งนะไม่มีหวังได้ดี ไม่มีหวังได้กินเลย การสร้างความงามคุณงามความดีขึ้นในตนโดยเช่นนั้นเหมือนกัน สร้างอะไรคุณงามความดี ก็ไม่หนีจากแนว ทานศีลภาวนา ตามหลักนี้ คนที่ทำทานแล้วทอดทิ้งปล่อยวางเลย หาผลได้ยาก แต่ตนทำทานได้กันแล้วหมดเรื่องหมดภาระไป ได้หรอกผลแต่ว่าไม่เป็นเม็ดเป็นหน่วย ถ้าหากว่าเราตามรักษา คือคิด เป็นอนุสติ เรียกว่าจาคานุสติ พิจารณาถึงการทำทานของตนคุณประโยชน์ในการทำทาน จิตใจเบิกบานอยู่ตลอดเวลา มาพิจารณาเรื่องการสละจาคะของตน มีผลมากน้อยเท่าไหร่เห็นได้ที่ใจของตน ด้วยความอิ่มเอิบ ด้วยความปลื้มปีติ ในการ สงเคราะห์สงหาพิจารณาในการที่เราได้สละจาคะสงเคราะห์สงหาและบูชาคุณ ผู้มีคุณก็ตาม เรามาระลึกถึงเรื่องเหล่านั้น จิตใจของเราก็มั่นในการทำทานคือเห็นอานิสงส์ อย่างน้อยที่สุดเราทำทานลงไปผู้รับทานยังได้ประโยชน์จากเรา คือจะได้ รับความสุขจากทายทานของตน เมื่อทานข้าวทานน้ำเป็นอาหารการกินลงไป พวกเขาได้รับทานเขาก็จะได้ มีชีวิตยืนนานสืบไปและมีสุขภาพอนามัยดี เมื่อเรามีผ้าผ่อนเครื่องนุ่งของห่ม ทานเข้าไปเขาก็ได้ห่มห่อร่างปกปิดร่างกาย เพื่อให้ไม่ให้เกิดความละอาย หรือว่ากันแดดกันฝน กันร้อนกันหนาว เราเห็นคุณประโยชน์ เพียงแค่นี้ เราก็จะเกิดปลื้มปีติขึ้นในใจ ว่าอ๋อเราช่วย คนทุกข์ให้พ้นทุกข์ได้ ชั่วระยะหนึ่ง เราให้ทานความสุขแก่คนอื่น ให้ทานชีวิตแก่เขา ตามโบราณท่านพูดถึงเรื่องการทานชีวิต มีการตัดศีรษะให้ทาน ทานแบบนั้น ไม่ได้ผลประโยชน์เหมือนกับทานอย่างนี้ ความเป็นจริงนั้นท่านพูดถึงเรื่องว่า ตัดชีวิตคือตัดศีรษะให้เป็นทาน ลองคิดดูจะได้ประโยชน์อะไร เอาหัวไปทำทานให้คนอื่น ไม่ใช่หัวหมูหัววัว ไม่ใช่หัวปูหัวปลา เขาจะไปกินไปต้องไปแกงกินก็ไม่ได้ไม่มีประโยชน์เลย ตัวเราเองก็ตายทิ้งก็เปล่า ให้คนอื่นเขาก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไร ท่านพูดเป็นเรื่อง ปัญหาลึกลับ นักปราชญ์โบราณ คนที่ไม่คิดพิจารณาก็เข้าใจว่าเป็นจริงอย่างนั้น แต่ก็เกิดอัศจรรย์ ว่าจิตใจได้เกี่ยวกล้าหาญสามารถทำได้ ถ้าคิดเป็นเหตุผลนั้นไม่ใช่อย่างนั้น อาหารเนี่ยที่ท่านว่าสเพสตาหารติติกา สัตว์ทั้งหลายอยู่ด้วยอาหาร สัตว์ทุกตัวถ้าไม่มีอาหารกินก็ต้องตาย มนุษย์ของเราเป็นเหมือนกัน หากเราให้ทานอาหาร แก่มนุษย์หรือสัตว์อะไรก็ตามเถอะ เขาได้รับทานอาหารที่เรา สละจาคะไป เขาไม่ตาย เขามีชีวิตต่อไป หรือหากเขา มีสุขภาพอนามัยไม่สมบูรณ์หากได้รับทานอาหารเขาแล้ว ก็จะมีชีวิตสดชื่น เบิกบานขึ้นมา ไม่ต้องดูอื่นไกลแต่ดูตัวของเราก็แล้วกัน เรา ไม่ได้ทานอาหารสักวันสองวันต่อเถอะ รู้สึกว่าใจหดหู่เหี่ยวแห้ง ร่างกายก็สูบซีด คล้ำดำไป กำลังเรี่ยวแรงก็ไม่มี ถ้าหากว่าได้รับอาหารลงไป สักมื้อหนึ่ง ร่างกายจะกระฉับกระเฉงชุ่มชื่น เบิกบานขึ้นมากำลังเรี่ยวแรงก็จะ ค่อยกลับคืนมา อันนั้นแหละเรียกว่าทานชีวิต ให้ทานสุขภาพอนามัย ยังชีวิตจะเป็นไปต่อชีวิต ให้ยืนนานต่อไปอีก อันนี้จึงเรียกว่าให้ทานชีวิต ไม่ใช่ตัดศีรษะให้ทาน ตามเหตุผลต้องเป็นอย่างนั้น จึงจะถูกต้อง เมื่อเราไม่ได้ทำคุณงามความดีอย่างที่ว่ามานี้แล้ว เราตามรักษาคุณงามความดีนั้น ไม่ให้เสื่อมไป อย่างว่าเพียร สร้างคุณงามความดีมาเกิดมีขึ้นแล้ว ให้รักษาคุณงามความดีนั้นไว้ จะให้เสื่อมสูญไป มีมากมีน้อยก็ตามเถอะ ของอะไรที่ได้ขึ้นมาเราสะสมของเล็กของน้อยนานๆนะเขาก็ค่อยเติบโตขึ้นในลำดับ เหมือนกันกับตอก ที่มันทำรัง แล้วก็เหมือนกับผึ้งที่มันทำรัง ถ้าข้าประติดประต่อกันทีละนิดละหน่อย นานๆนะเขาก็เติบโตเป็นรังใหญ่โตขนาด การสร้างความดี พระพุทธเจ้าตรัสเทศนาว่าโถกังโถกังนิดเดียว เหมือนกับน้ำที่หยดลงจากเสคา ที่ได้หยดละหยด เราภาชนะ เป็นขันก็ตามหรือเป็นโอก็ช่าง หรือเป็นตุ่มเป็นหม้ออะไรก็ตาม เราไปรองไว้ มันหยดอยู่อย่างนั้นไม่ขาดสาย นานๆนับเข้ามันก็ค่อยเสร็จไปเอง คนที่ตามรักษาคุณงามความดีของตน ด้วยมาพิจารณาเห็นผลประโยชน์ แล้วรักษาจริยาวัตร คือการประพฤติคุณงามความดีนั้นไว้ ให้ติดต่อเนื่องสืบกันไป อันนี้ท่านว่า อนุรักษณา ตามรักษาคุณงามความดี ไม่เสื่อมสูญไป ถ้าหากว่าคนสร้างคุณงามความดีแล้วบอกเอา ความดีที่มาพิจารณามากำหนดคำนึง เราจะไม่ได้ความปลื้มปีติ เราจะไม่ได้อิ่มอกอิ่มใจ ดังที่ท่านแสดงถึงเรื่อง บุญของบุคคลผู้ทำทาน ก่อนหน้าที่จะลงมือทำทาน มีความคิดนึกปรารภที่จะทำทาน ตั้งแต่แสวงหาปัจจัย ทายทานต่างๆ ด้วยความปลื้มปีติอิ่มอกอิ่มใจเป็นบุญมาตั้งแต่โน้น ขณะที่เราทำทานอยู่นั้น จะทำทานแก่ท่านผู้มีศีลมีภิกษุสามเณรเป็นต้น จิตใจก็เบิกบานอิ่มเอิบอยู่ตลอดเวลาเป็นบุญอยู่ทุกขณะ หลังจากนั้น เสร็จธุระแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจอยู่ ในการที่ทำทานนี่เพราะ อนุรักษณา คือการรักษาคุณงามความดีของตนไม่เสื่อม ผู้ที่ทำเช่นนั้น ไม่รู้จักจืดจาง ทำมากทำน้อยก็อิ่มอกอิ่มใจ ทำน้อยกลับกลายได้ผลมากกว่าคนที่ทำมากแล้วไม่ได้ตาม คิดค้นได้ตามพิจารณาเห็นผลประโยชน์ ท่านยังสอนให้มีอนุรักษณา ตามรักษาความดีของตนไว้ คนที่ได้ของดีมีค่าจะเป็นอะไรก็ตาม ได้มาแล้วไม่รู้จักเก็บไม่รู้จักรักษา มันก็พลันที่จะเสื่อมสูญหายไป คนที่ไม่รู้จักรักษาเป็น เหตุนั้นท่านยังสอนให้รู้จักรักษาของดี คือคนดีที่สร้างขึ้นมา คนที่เคยสร้างความดีได้รู้สึกว่าเป็นของง่าย แต่แท้ที่จริงไม่ใช่ของง่าย คนที่ไม่ได้เคยสร้างความดีของเราเลย ก็จะสร้างความดีได้ไม่ใช่ของง่าย ได้เห็นได้ตัวอย่าง เช่นคนดื่มสุรา เราจะพยายามละสุรา หรือยาเสพติดอะไรก็ตาม แต่ยามละยากแสนยากทีเดียว ร้อยจังร้อยเกือบจะไม่ได้ อาการละความชั่ว คือจะมาสร้างความดี ให้แก่ของง่าย หากว่าละได้แล้วคราวนี้ ถ้าเราไม่ตามรักษาความดีนั้นไว้ เดี๋ยวเขาคบค้าสมาคมหมู่เพื่อนเรากลับ ดื่มสุรายิ่งร้ายกว่าเก่าครับ หรือเข้าหมู่พวกเสพติดอันธพาล ยิ่งไปใหญ่ไปโต มีเพราะไม่รักษาความดีของตน ความดีเป็นของสร้างได้ยาก ความชั่วสร้างได้ง่ายที่สุด ทำเมื่อไรก็ได้ ความชั่วนั้นมันเป็นผลให้ ได้รับผลคือความทุกข์ คนไม่ต้องการทุกข์ แต่ว่าสร้างความชั่ว ผลของความดีเท่านั้นนำให้เกิดความสุขแต่คนไม่อยากสร้างความดี คนเราเป็นอย่างนี้ อยากได้แต่ผล ต้นเหตุไม่สร้าง ถ้าหากรู้จักว่า ผลของความสุข คือเหตุได้แก่ความดี ผลให้เกิดสุขได้เหตุได้แก่ความดี เราพากันสร้างความดีเสีย ผลมันเกิดขึ้นมาเอง ความสุข เราไปอยากได้แต่ความดีความสุขแต่เราไปกลับความทำความชั่ว กินเหล้ามาสุราเฮฮา ก็เลย ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไม่จากประมาณ ไอ้ที่เกียจที่ค้านหาเงินหาทอง มันจะความสุขมาจากไหนกัน แต่รู้ใจก็เป็นอบายมุข คำว่าอบายมุขบอกตรงๆ แต่เป็นภาษาบาลี ภาษาบ้านเราก็คือทางให้ พ้นทางให้ ถึงความชิบหายนั่นเอง ให้ถึงความล่มจมนั่นเอง ให้ถึงความเสื่อมนั่นเอง แต่พูดกันอย่างภาษาบ้านเรามันเป็นของน่า กลัวจะตาย แต่เราพากันพูดกัน ทั่วไปหมด ว่าทางนั้นเป็นอบายมุข เลยไม่รู้จักกลัวกัน กลับชอบอบายมุขเลยครับ แต่อบายที่ให้เกิดความเจริญไม่เอาไม่ชอบ แต่เราชอบความเจริญ ทางที่ให้เกิดความสุขเราไม่เอา เราชอบแต่เราไม่ปฏิบัติ ทางที่ให้เกิดความสุขคือเหตุที่ให้เกิดความสุข มันเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นท่านจึงสอนให้รักษาความดี ที่เกิดมีขึ้นมาแล้วจะให้เสื่อมเสียไป เพราะเป็นของแสวงหาได้โดยยาก เพราะเป็นของมีค่ามาก นี่เรียกว่าอนุรักษณาประทาน การพยายามเพียร รักษาคุณงามความดีของตน ไม่เสื่อมสูญไป สิ่งที่เราต้องการและปรารถนาที่สุด ก็คือความสุขเมื่อได้ความสุขกันแล้วอย่าไปทอดทิ้งเปล่าให้มันหายเสียไปโดยง่ายได้นะ ความดีเป็นเหตุให้เกิดความสุข เมื่อเข้าใจตรงนี้แล้ว เห็นชัดด้วยตนเองแล้ว มั่นใจด้วยตนเองแล้ว ความชั่วละได้ง่ายที่สุด ไม่ต้องมีใครบังคับบอก ละไปเอง ความดีก็เหมือนกัน บุญกุศลก็เหมือนกัน ถ้าเราเห็นอำนาจอานิสงส์ เราสร้างความดีให้เกิดความสุข ดังอธิบายมานะเรื่องการทำทาน พิจารณาเห็นผลประโยชน์ของการทำทาน รักษาศีลพิจารณาเห็นผลประโยชน์ของการรักษาศีลเห็นความสุขของการรักษาศีล เจริญภาวนา กรรมฐาน ทำจิตใจให้เบิกบานสงบเยือกเย็น ให้เห็นประโยชน์มันไม่รู้จักขี้เกียจหรอก ทำทานรักษาศีลไม่รู้จักขี้เกียจ แม้จะภาวนา มันก็ไม่รู้จักขี้เกียจ มันขยันหมั่นเพียรคิดอยากจะทำอยู่ตลอดเวลา พอนึกถึงเรื่องภาวนามันได้ความสุข จิตใจมันสงบมันให้เกิดความสุข ไม่มีใครบังคับหรอก สิ่งที่ตนเห็นด้วยตนเองน่ะไม่ว่าอะไรทั้งหมด มันเป็นของสบาย ถ้าไม่ได้เห็นตนเองแม่บังคับกันยากเหลือเกิน ยุ่งมันเพราะ เรื่องบังคับกัน คิดดูแล้วก็แล้วกัน ภาษาคำพูดบัง แล้วก็คับอีก มันคับได้ คำตักเตือนว่ากล่าวแนะนำ มันเป็นเรื่องบีบ คั้นหัวใจของผู้ที่ไม่เห็นด้วย มันเป็นเรื่องบีบบังคับ หัวใจผู้ที่ไม่เห็นด้วย เฮ้ยกลับเป็นทุกข์ แม้แต่ผู้สอนและผู้บังคับก็เป็นทุกข์ ทุกข์ทั้งสองฝ่าย ผู้ที่เกิดปรารถนาดีหวังดีต่อ จะต้องพร่ำสอนแนะนำตักเตือน โดยการบังคับ เลยกลายเป็นทุกข์ไปทั้งสองด้านสองทาง เมื่อไม่ทุกข์โลกนี้มันจะมีความสุขมาจากไหนครับ ถ้าหากเห็นด้วยตนเองแล้วไม่มีใครบังคับ มันไม่เป็นบังคับอะไรกัน กว้างขวางในจิตใจก็เบิกบาน ทำงานในการหันสาระเริง ทำน้อยก็เป็นของมาก ดังเราทำทานอย่างนี้ไม่ต้องเรียกรายกันมาก ไม่ต้องบอกกล่าวกันยาก ในการรักษาศีลอย่างนี้ไม่ต้องพร่ำสอนอะไรกันมากมายนะ ศีลเป็นของดีมีค่า เห็นด้วยปัญญาของตนเอง พอนึกถึงศีลในจิตใจก็เบิกบาน จะไม่ใครบังคับอีก เราเคยรับทานอาหาร ในเวลามันหิวมันนึกถึงอาหาร ที่เรามันเคยทานมันแก้ความหิวก็หายได้ พอนึกถึงเรื่องอาหารแล้วจิตใจมันเบิกบาน ยังไม่ทันรับทานเลยมันก็ น้ำลายมันฟูออกมาแล้ว มันอิ่มขึ้นมาแล้ว มันรสชาติมัน อะไรอร่อยขึ้นมาแล้ว ไม่ต้องมีคนอื่นมาคับอีกเลย เอาจงกินนะจงรีบกินนะกินอันนั้นนะทานอันนั้นทานอันนี้นะอันนั้นเป็นหวานอันนั้นเป็นขาวอย่าเลยไม่ต้องมีใครบอกหรอก สบาย การรับทานอาหารเนี่ยสบายสบายไม่ต้องบอกบังคับกันยาก มันยากตั้งแต่การที่จะ หามาทานนั่นที่เรื่องมัน ต้องบังคับกันเพราะความ อยากทานได้ของดีๆมี รสมีชาติแต่เราขี้เกียจหาอยู่มันเรื่องมันยากตรงนั้น ที่โลกมันยุ่งอย่างนี้ก็ยุ่งเพราะตรงนั้นเนี่ย เพราะบังคับกันนั่นเนี่ย เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงสอนให้พวกเรา เข้าใจหลัก ในการสร้างคุณงามความดีเรียกว่าเจริญที่มันมีขึ้นมา มันมีขึ้นมาแล้วนั่น ให้รักษาไว้ไม่ให้เสื่อมสูญไป เพราะสิ่งที่ตนต้องการและปรารถนาที่สุดก็คือคุณงามความดี ผลคือความสุข เรียกว่าบุญ ทำให้นำให้เกิดความสุข นี่ข้อที่สอง ที่ว่าอนุรักษณาประทาน รักษาคุณงามความดีที่เกิดมีขึ้นในตนแท้ อย่าให้เสื่อมสูญไป มีเนื้อความที่อธิบายมา โดยสังเกตพอจะจับเนื้อความได้ดังอธิบายมานี้ เพราะฉะนั้นทุกๆคน จงพากันคิดนึกตรึกตรอง ให้เห็นท่องแท้โดยปัญญาญาณของตน และตั้งใจปฏิบัติฝึกหัด ตามธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านเป็นนิยานิกธรรมนำความสุขมาให้ ต่อนั้นไปก็จะเป็นผู้มีสวัสดิภาพ เจริญงอกงามในศาสนธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ดังอธิบายมาด้วยประการ